มึงทำอะไรแฟนกู อย่าอย่าอย่าทำอะไรกูกลัวแล้ว ขอโทษครับไม่แล้ว ขอโทษครับ แพรว
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปรีบไปจากที่นี่ก่อน พี่ว่าจะเตือนแพรวหลายทีแล้วนะว่าให้เปลี่ยนแบบชุดนักศึกษาที่ใส่เนี่ย
ทำไมล่ะคะ
ก็ชุดที่แพรวใส่อยู่เนี่ยมันดูรัดรูปเกินไปมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะโดนพวกผู้ชายมันหื่นใส่เอาอะ
พูดแบบนี้ไม่ต้องพูดดีกว่านะพี่ติ๊ก ผู้หญิงจะแต่งตัวอะไรมันก็ไม่ผิด มีแต่พวกผู้ชายที่เงียบแล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
พูดแบบนี้คือจะหาเรื่องพี่ใช่ปะ
ก็แค่พูดเรื่องจริงทำไมสมองผู้ชายวันๆคิดแต่เรื่องแบบนี้หรอถึงได้มาบังคับให้ผู้หญิงแต่งตัวมิดชิดอะ
จูนพอเหอะ พี่ติ๊กเขาแค่เป็นห่วงเฉยๆอะ
ห่วงบ้าอะไรพูดจาแบบเนี้ยมันพวกผู้ชายเป็นใหญ่ชัดๆชอบดูถูกผู้หญิงไม่ต่างอะไรกับ sexual harassment ทางคำพูด
แล้วที่พี่พูดมันผิดตรงไหนอะกี่รายแล้วที่โดนลากไปข่มขืนน่ะ
พี่ไม่เคยไปดูนิทรรศการที่เขาจัดบ้างเลยใช่ไหมคะว่าเหยื่อที่ถูกข่มขืนเนี่ยเขาไม่ได้แต่งตัวยั่วเพศเลยแต่พวกผู้ชายที่ใช้นั่นคิด จนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
จูน พอเหอะ ที่พี่ติ๊กพูดเนี่ยเขาก็พูดถูก เราแต่งตัวรัดรูปเกินไปจริงๆแหละ
ตามใจแกแล้วกัน
ถ้างั้นพี่กลับก่อนนะ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ
ในที่สุดแกก็มีหัวคิดรู้จักพาแฟนมาหาพ่อ
เป็นความคิดผมเองนะครับ จะคบกันทั้งทีอ่ะก็ควรจะมีผู้ใหญ่รับรู้บ้าง
อย่างนี้สิเขาถึงจะเรียกว่าคนมีหัวคิด หัดเอาอย่างพี่เขาไว้บ้างนะเผื่อแกจะฉลาดขึ้นบ้าง
ค่ะพ่อ
แล้วนี่ทำงานอะไรล่ะเรา
ผมทำงานครีเอทีฟครับอยู่เอเจนซี่เพิ่งได้งานไม่นานนี้เองครับ
อืมดีดียังไงก็ฝากดูแลแพรวมาด้วยนะ มันเป็นคนคิดช้าคิดอะไรก็ไม่ค่อยทันคนอื่นเขาหรอกมันต้องมีคนนำ
ครับพ่อ
แล้วแกล่ะ คิดไว้หรือยังว่าเรียนจบแล้วจะไปทำอะไร
ยังเลยอะพ่อ อีกตั้งเกือบสามปีนะ
ได้ยังไงอะลูกก็ต้องหัดคิดล่วงหน้าไว้บ้างไม่งั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงฮะ เออ แต่ถ้าแต่งงานกับติ๊กไปก็คงไม่เป็นไรละมั้ง อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆก็ได้ละมั้งเนาะงานถนัดของผู้หญิงเขาอะ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับผมว่าผู้หญิงอะไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกก็ได้ เสียเวลา
ใช่ อันนี้ฉันเห็นด้วยเลย
ผมก็คิดอยู่นะครับว่าถ้าผมแต่งงานแล้วอะยังไงเมียผมอะ ก็ต้องเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะผมว่าดีที่สุดแล้วครับ เพราะถ้าให้เขาออกไปทำงานข้างนอกอะเดี๋ยวก็ก่อปัญหาแล้วปวดหัวอีก
<laughs> อันนี้พูดมีหลักการมีเหตุผลดีดีเหมาะจะเป็นผู้นำอย่างเงี้ยเออเห็นด้วยเห็นด้วยเออเอากินกินข้าวกินข้าว เลือกคนมาดีใช้ได้เลยอย่างนี้ฉันค่อยเบาใจหน่อย
ที่พ่อชอบพี่ติ๊กเขาเนี่ยเพราะว่าเขาคิดเหมือนพ่อนั่นแหละ
อ้าวแล้วฉันกับเขาคิดผิดตรงไหนอ่ะ
พวกเหยียดเพศ
แกว่าอะไรนะ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่มีอะไรงั้น แพรวขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ
แพรว แพรว ได้ยินพี่ปะเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าสอบตกรอบนี้พี่ไม่รู้ด้วยแล้วนะ เพราะนี่ก็ติวจนไม่รู้ติวให้ยังไงแล้ว
ค่ะ
โอ๊ยรำคาญ
มีอะไรไหมเนี่ย
เพราะฉันอาจจะมาชวนแกไป casting งานนะสิ
casting
อืม
งานอะไรอ่ะ
อ่านสิจ้าเพื่อนอ่าน กองละครซิทคอมที่แกกับฉันชอบดูเนี่ยเขากำลังเปิดรับเอ็กซ์ต้าอยู่นะค่าจ้างก็ดีด้วยนะเว้ย
อย่างจูนน่ะไปก็เสียเวลาเขาไม่เอาหรอก
ขอบคุณนะคะที่หวังดี แต่ไม่ได้ถามค่ะ
เฮ้ยแกแล้วถ้าเราไป cast เราไม่ผ่านอ่ะ
เพื่อนก็ลองไล่อ่านดูสิจ๊ะ เพื่อนเลือกคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย แกมีทั้งงาน เอ็ม วี แล้วก็โฆษณา
อืม
นี่แกไปหางานเยอะๆมาจากไหนเนี่ย
ความลับ แต่ฉันว่างานพวกนี้เหมาะกับแกดีไปแคสด้วยกันนะ
เอาดิ น่าลองอยู่เหมือนกัน
แต่พี่ไม่ให้แพรวไป
เอ้าทำไมล่ะคะ
มันเปลืองตัวอยากให้ทำอย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่งานฉาบฉวยอะไรแบบนี้
ก็เธออยากทำงานในวงการเนี่ยคะมันไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลยอะ แล้วเป็นเอ็กซ์ต้าจะเปลืองตัวได้ไง
นั่นดิ
ก็ซิทคอมที่แพรวจะไป cast อะเน้นแต่ผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่อะไม่รู้อะยังไงพี่ก็ไม่ให้แพรวไปจบนะเลิกทำอะไรที่มันไร้สาระสักทีเหอะ
ดักดาน ห่วงแฟนนะสิไม่ว่า
จูน
แกไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะแพรว มองหน้าทำไมคะพูดแทงใจอะดิ ผู้ชายนี่แม่งเห็นแก่ตัวแบบนี้กันทุกคนเลยหรือเปล่าวะกับอีแค่เกิดมามีกระดอนเดียว เฮ้ยก็คิดว่าตัวเองวิเศษถึงขั้นมาบอกว่าผู้หญิงควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเกินไปปะวะ
แล้วเพศหญิงมีดีอะไรวะ ถึงได้มาเถียงชอดชอดเนี่ยต่อให้เรียนสูงสักแค่ไหนนะสุดท้ายก็ทำงานได้ดีสุดก็แค่อาชีพเมียเหรอวะ
คิดว่าตัวเองมีอำนาจมาจากไหนเหรอคะ คิดแบบนี้เนี่ย ใช่นั่นคิดเหรอคะ
แก
แกไม่ต้องมาห้ามฉันเลยนะแพรว ดูแฟนแกพูดออกมาแต่ละคำดิ ยอมทนมันเข้าไปได้ไงวะ ฉันไม่ทนฟังละ
เอ้า ไปไหนวะ
ดูเพื่อนแพรวดิผู้หญิงอะไรปากโคตรเสียเลย
แพรว ขอโทษแทนจูนด้วยละกันค่ะ มันก็พูดไปงั้นแหละ
เออพี่รู้อยู่แล้วนะ แต่จริงๆแล้วแพรวเลิกคบมันไปเหอะผู้หญิงปากแบบเนี้ยทำตัวเป็นหัวก้าวหน้า ก็แค่กบในกะลา มา มาติวกันต่อดีกว่า
หืมนี่แกวันหลังเจอพี่ติ๊กเนี่ยเบาได้ก็เบาหน่อยนะ
โอ๊ย ถ้าจะมาพูดแบบเนี้ย ฉันไม่คุยกับแกด้วยแล้วนะ
เอ้าเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งงอนดิเนี่ยฉันก็กำลังจะง้อแกอยู่นี่ไงที่ขอโทษแทนพี่ติ๊กอะ
ถ้ามันจะอยากขอโทษอะนะ ก็ให้มันขอโทษเอง ไม่ต้องมาขอโทษแทนมันเลย แกเป็นเทพีเสรีภาพเลยไง เป็นนางงามเหรอ
จัดซะชุดใหญ่เลยนะ
ฉันก็แค่รำคาญเฉยๆ ทำไมแกต้องมาทำตัวเป็นคนกลาง ต้องมาขอโทษคนนู้นที คนนี้ที ทั้งที่แกก็ไม่ได้ผิดอะ
อืมฉันรู้น่ะ
รู้ก็ดีแล้ว คราวหน้าแกก็หัดเถียงมันกลับไปบ้าง กดจนหัวแกจะจมดินอยู่แล้ว
โอ้ย
เหยียดได้เหยียดดี อีลูกช่างเหยียด
อืมเราเนี่ยหัวร้อนไวไปไหมหืม
หืมไม่ต้องมาทำเป็นรูปหัวเลยนะ ฉันน่ะเตือนแกเพราะว่าฉันหวังดี มีแฟนแต่ละคนเนี่ยดีๆทั้งนั้น ไม่ตอแหลก็เงียบจนห้ามตัวเองไม่ได้ แล้วยังมาเจออีลูกช่างเหยียดนี่อีก เฮ้ยครบทุกด้านของ sexual harassment แต่ละคนปวดเหตุ
ณวันเนี้ยหนูว่ามัน ทำให้หนูเปลี่ยนกลายเป็นอีกคนนึงจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงกันแน่ชอบแต่งตัวแบบไหนกันแน่เพราะว่าเราถูกเขาแบบบีบบังคับชีวิตจนเราแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองไปแล้วอะ
แต่งตัวแบบนี้อีกแล้ว ทำไมนัดพี่มาเจอที่นี่ล่ะทำไมไม่ให้พี่ไปรับ
แพรกับจูนมี casting แถวนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า นัดที่นี่น่าจะสะดวกกว่า
พี่บอกแพรแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปแคสงานอะไรพวกนี้ ทำไมไม่ฟังพี่บ้าง พี่ไม่คิดเลยนะว่าแพรเป็นคนคิดน้อยแบบเนี้ย
แพรคิดทบทวนมาหลายวันแล้วนะคะ แพรว่าเราเลิกกันเถอะค่ะ
เลิก เลิกทำไมอ่ะ พี่ก็ไม่เห็นว่าจะมีเหตุผลอะไรจะต้องเลิกกันเลยอ่ะแพรมีคนใหม่เหรอ
นี่พี่คิดได้แค่นี้จริงๆเหรอ คิดว่าการเลิกกันเนี่ยมันต้องมีคนใหม่ตลอดเลยเหรอ แพรไม่ได้มีใครอะไรทั้งนั้นแหละ
อย่ามาโกหก แพรคงทำแบบนี้จนชินสินะ พอหาใหม่ได้อะก็มาเลิกกับคนเก่าเหมือนกับตอนที่เลิกกับบอมแล้วมาคบกับพี่ไง
ตอนนั้นคนที่เข้าหาแพรวก่อนอะคือพี่นะไม่ใช่แพรว
ผู้หญิง พูดเอาแต่ได้คิดว่าตัวเองสวยมากกันดิเลือกได้เหรอ ฟังคำพี่ไว้นะ ผู้หญิงอย่างแพรวอ่ะเขาก็เอาไว้แค่ควงเล่นเท่านั้นแหละ
มันจะมากเลยนะพี่ติ๊ก
มากเหรอมากตรงไหนอะพี่ก็แค่พูดความจริงพวกผู้หญิงสวยๆอย่างแพรวอ่ะก็เป็นได้แค่ตุ๊กตาหน้ารถเอาไว้ให้ผู้ชายอย่างพวกพี่ควงเล่นไปอวดเพื่อนเท่านั้นแหละ
ทำไมผู้ชายมันยิ่งใหญ่มากนะหรือไงสิ่งที่พูดอยู่อะ กำลังพูดถึงเพศที่คลอดแกออกมานะด่าได้แม้กระทั่งเพศแม่ ถบดิ คนในละคุณเหยียดได้แม้กระทั่งเพศแม่ คนแบบเนี้ย แถวไม่คิดจะร่วมชีวิตด้วยหรอกนะแม่งเปลืองตัวว่ะ พ่อเป็นอะไรคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นแพรว ทำไมตาติ๊กส่งข้อความแบบนี้มาหาพ่อ
คือ แพรวเลิกกับพี่ติ๊กแล้วอะค่ะ
เลิกทำไมดูสิพอบอกเลิกเขาเขาเลยส่งข้อความแบบนี้มาหาพ่อ
ถึงไม่เลิกเนี่ยพี่ติ๊กเขาก็พูดจาแบบนี้อยู่แล้วค่ะเมื่อก่อนแพรวพยายามทนมาตลอดนะคะแต่ตอนนี้แพรวทนไม่ไหวแล้วค่ะ พ่อคะ แพรวรู้นะว่าพ่อคิดว่าผู้หญิงผู้ชายอะ ไม่เท่าเทียมกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเท่ากันหมดแล้วค่ะ ทุกคนมีหนึ่งสมองสองมือ ไม่มีเพศไหนด้อยกว่ากันเลย แล้วก็ไม่มีใครที่สมควรจะโดนดูถูกหรือโดนเหยียดหยามด้วยนะคะ แล้วถ้าพ่อยังดูถูกผู้หญิงอยู่แบบนี้แพรวจะไม่ทนแล้วนะคะ แพรวจะตัดขาดความเป็นลูกเป็นพ่อกับพ่อเหมือนที่ตัดขาดกับพี่ติ๊ก พ่อคิดว่า ผู้ชายทั้งโลกเนี่ย ดีกว่าลูกสาวตัวเองเหรอคะ
ไปตายซะ
พ่อขอโทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อรักลูกนะ
แพรวก็รักพ่อค่ะ
นี่ถือเป็นบุญของแกนะที่ฟังฉันแล้วก็คิดได้
อืม
แล้วก็ไปเลิกกับมันอะ
อืมจ้าแล้วจะไม่เครดิตฉันหน่อยเหรอที่แบบฉันคิดได้ด้วยตัวเองอะฮะ
ถ้าจะให้เครดิตใครนะก็เป็นฉันที่เป็นคนเบิกเนตรให้แกได้เห็นทางสว่าง
โหเวอร์มาก
เอ้าขอบคุณสิจ้ารออะไรแหม
จ้าขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนรักที่ไม่เคยทิ้งฉันไปไหนให้กำลังใจฉันตลอดเลยอ่ะ
อื มจ้าเพื่อนเอ้
เฮ้ย โอ้ยนี่
ย
เอ้ย
อื ม
มามามูดไหนเนี่ยฮะ
อยากโรแมนติกอ่ะ
อ๋อ
อืม แกก็เหมือนกันนะ
หืม
สมัยเนี้ยอย่าไปไว้ใจใครมาก แล้วก็อย่าไปยอมใครมากด้วย
อืม
ไม่ว่าใครหน้าไหนอ่ะก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายคุกคามแล้วก็ดูถูกผู้หญิงเข้าใจไหม
ครับผม
เป็นเด็กดีนะคะ
ดูไปดูมาแกก็
สวยใช่ไหมล่ะ
<coughs> หล่อ น่ารัก
เอออืมอ่าอ่าอ่าไปกันใหญ่ละเดี๋ยวก็ผีผลักให้แกกับฉันกลายเป็นคู่จิ้นกันเมียวเมียว
ยังไงแกก็รู้จักฉันทุกซอกทุกมุมแล้วอะก็จิ้นไปเลยไหมจ๊ะ
โอ้ย พอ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 ไม่ใช่แฟนแล้วก็ไม่ต้องการคู่จิ้นด้วยจ้ะ
เป็นคู่จริงเลยไหมนี่ไงแบบเนี้ย
เอ้ย เอ้ย
ปะได้เลยฉันก็จะเป็นแฟนให้แกเองนะจ๊ะ
โอ้
ดีไหม
เก่งจังเลยนะ
แน่นอน
หนูอยากบอกกับพวกเขาว่าไม่มีใครใหญ่ไปกว่าใครทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันถ้าเขาใช้ความรักในทางที่ผิดเขาไม่มีวันที่จะเจอความรักในทางที่ถูกเลยเพราะฉะนั้นการที่เป็นผู้ชายแล้วคิดว่าตัวเองเหนือกว่าผู้หญิงเสมอสั่งได้ผู้หญิงต้องได้ตามใจฉันทุกอย่างมันไม่มีอยู่จริง
พอที่เธอนะต้องเปลืองน้ำตาไปเพื่ออะไร พอที่ได้ไหมแค่ดึงตัวเองให้กลับมาบอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร